แม้จะรู้สึกหวั่นใจกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจกับการคว้าตั๋วพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ทำให้นักกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทย ชุด Road to Tokyo ยังคงปักหลักฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ ณ แคมป์ทีมชาติภายในสนามราชมังคลากีฬาสถานการกีฬาแห่งประเทศไทย วันละ สาม ชั่วโมง หก วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายพร้อมที่สุด โดยนักกีฬาทุกคนบอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด
<chuckles> ก็มีหวั่นๆบ้างค่ะ เพราะว่าการแข่งขันก็ถูกเลื่อนหรือยกเลิกกันไปเกือบจะทุกรายการแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ยังก็คงต้องเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมเสมอกับเมื่อมีโอกาสได้กลับมาแข่งอะค่ะ ก็หวังว่าที่ญี่ปุ่นจะไม่ยกเลิกหรือว่าเลื่อนไปกว่านี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ภาวนาให้สถานการณ์ทั่วโลกหรือแม้แต่ประเทศไทยให้ดีขึ้นนะคะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึง
ก็อยากเป็นขอขอกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนนะคะ ก็คืออยากให้มีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตกับต่อไปข้างหน้าค่ะ ก็คือไม่อยากให้ท้อหรือว่าเพราะว่าสถานการณ์อาจจะดีขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ
อ่าสำหรับการฝึกซ้อมตอนนี้นะครับ ก็เก็บตัวมายาวมาก็ปีกว่าแล้วครับผม ก็ซ้อมมากันมาเรื่อยๆนะครับ กับสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็คือเลื่อนกำหนดแข่งต่างๆไปเยอะเลยครับผม ก็ปีกว่าแล้วที่ไม่ได้แข่งครับ สำหรับตอนนี้ก็อยู่ในโครงการ Road to Tokyo ครับผมก็ได้ฝึกซ้อมเรื่อยๆก็ดีครับที่ยังมีโครงการนี้อยู่ครับทำให้นักกีฬาได้ฝึกซ้อมต่อเนื่องครับผมก็อาจจะเหงาๆไปหน่อยนึงนะครับผมสำหรับการซ้อมที่ไม่มีกำหนดการแข่งขันตายตัวนะครับผมก็เหมือนกับซ้อมเรื่อยๆก็อาจจะขาดในเรื่องของการกระตือรือร้นกระเฟียดกระฟัดอะไรสักหน่อยนึงนะครับอาจจะลดมานิดหน่อยครับแต่สำหรับการฝึกซ้อมก็ดีครับผมก็ทางโค้ชทางผู้ฝึกซ้อมสอนอะไรก็ดูแลดีครับผม
โดยหลังจากที่การแข่งขันรายการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศได้ถูกเลื่อนหรือถูกยกเลิกไป ทำให้ตอนนี้ทีมนักกีฬายกน้ำหนักคนพิการไทย มุ่งเป้าไปที่การแข่งขันกีฬาคนพิการทางการเคลื่อนไหวโลก หรือศึก ไอ วาส World Games สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะมีการเก็บคะแนนพาราลิมปิกเกมส์ด้วย รวมถึงรายการ qualify พาราลิมปิกอีกหนึ่งรายการที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยโค้ชวุฒิวุฒิชัยสุขเสวตผู้ฝึกสอนกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทย ตั้งเป้าพาทีมคว้าโควต้าอย่างน้อย สามถึงสี่ ที่นั่ง
ก็คุยไม่ให้เขาไม่ให้เขาคิดมากครับ แต่ปีเรามีทดสอบตลอดนะครับ เดือนหนึ่งเราก็ทดสอบครั้งหนึ่งเหมือนแข่งขันนะครับ ตอนนี้เสริมความแข็งแรงดีมากครับ แล้วเราเรารอเอ่อเก็บแรงอีกสองแมตช์ครับ รอสหพันธ์ประกาศออกมาว่าแข่งเมื่อไหร่ครับของเราพร้อมตลอดครับ น่าจะได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับผม
สำหรับนักกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทยที่มีลุ้นคว้าตั๋วพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ จำนวน สี่ คนประกอบด้วย รุ่น เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมชายทองสามารสี อดีตเหรียญทองพาราลิมปิกเกม สองพันสี่ รุ่น ห้าสิบเก้า กิโลกรัมชาย สอง คน คือนรงค์แคสนั่นและอมรเทพป้องเศร้า รวมทั้งรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิงอรวรรณบุตรโพ โดยจะมีการนับคะแนนวันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ร่วมสร้างและพัฒนากีฬาไทยสู่สากล